Complimentary Room กับ House Use Room นะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่พวกเราใช้กันผิดเสมอเลยนะครับ แล้ว 2 สิ่งนี้ Complimentary Room กับ House Use Room มีความเหมือนและแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ฝากกดติดตามและกดหัวใจด้วยนะครับเวลาที่ผมมีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ Complimentary Room กับ House Use Room นะครับ ความเหมือนนะครับ ความเหมือนก่อน 2 สิ่งนี้เหมือนกันตรงที่ว่าเป็นห้องฟรีนะครับ และความต่างคืออะไรนะครับ Complimentary Room นะครับ คือห้องฟรีที่เรามีไว้ให้สำหรับบุคคลภายนอก เช่นใครบ้างครับ เช่น Influencer เช่น Reviewer หรือว่าเช่นแขกของ Owner หรือว่ามีแขกที่มาจัดงานแต่งงานกับโรงแรมเรา เราให้ห้องฟรีนะครับ หรือโรงแรมไหนที่รับกรุ๊ปถ้าเข้าเงื่อนไขของ 15 ห้องฟรี 1 ห้อง อันนี้ก็เป็น Complimentary นะครับ ใครก็แล้วแต่ที่เป็นบุคคลภายนอกที่ได้ห้องพักฟรี เราจะใช้ Complimentary ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็น House Use Room นะครับ House Use Room จะเป็นห้องฟรีเหมือนกัน แต่เป็นห้องฟรีสำหรับพนักงานนะครับ ถามว่าพนักงานมีสิทธิ์พักด้วยเหรอ มีนะครับ อย่างเช่นโรงแรมไหนที่มี MOD นะครับ แล้ว MOD จะต้องค้างที่โรงแรมณวันที่ปฏิบัติงาน ก็จะใช้ House Use นะครับ หรือว่าพนักงานระดับปกตินะครับ ที่สมมุติว่าวันนี้นะฮะเรามีงานเลี้ยงงานจัดเลี้ยงจนถึงตีสองแล้วตอนเช้ามีงานหมั้นต่อเลยตีสี่ พนักงานกลับบ้านไปตีสองต้องมาตีสี่เนี่ยไม่ทันใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดห้องให้พนักงานนอนนะครับ อันนี้ก็ใช้ House Use สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใช้ผิดกันเสมอเลยนะครับ แล้วเวลาที่บันทึกเนี่ยบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนนี้ใช้กันให้ถูกนะครับ ไม่งั้นถ้าใช้ผิดการบันทึกจะผิดและบัญชีก็จะมีปัญหานะครับ